สวัสดีลูกค้าทางบ้านฟ้าทุกคนเลยนะคะผม ก็ เดี๋ยวขอรอลูกค้าทางบ้าน PT แล้วก็บ้านแดงสักครู่หนึ่งนะ วันนี้วันเสาร์นะคะ ก็หน้าร้านนนท์นะคะ ก็จะเป็น บ่าย 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะลูกค้า แต่วันนี้นะเราอาจจะเรทนิดนึงต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ
ไม่นิดครับ
เรทเยอะเลย
เยอะเลย
วันนี้นะคะเรามาอยู่กับนี่เลย เร้าเตอร์นะคะ แบรนด์ ทริ ทัน
ไททันอืม
<laughs> เรียกได้นะคะไททันนะคะวันนี้
ไททันครับใช่ครับ
นี่เลยสีส้มสวยมากค่ะลูกค้า
เป็นแบรนด์แบบ
เนาะ
UK เลย
ครับผม
อ่า
คือสวยมากนะคะสีเนาะแล้วก็ เรียกได้ว่า ประโยชน์หลากหลายเลยนะคะเดี๋ยวไว้เรามาดูกันเนาะ
ใช่ครับ ออกตัวไว้ก่อนว่ายังไม่เคยทดลองใช้
ค่ะใช่ โอ้แสงสวยมากเลยนะคะในกล้องตอนนี้เนาะ ลืมดูเลย <laughs> เดี๋ยวรอลูกค้าทางบ้านมาแล้วนะคะผม
ครับผมเพราะว่าแอดมินรอนานแล้ว
โอเค ค่ะใช่ขอโทษแอดมินด้วยนะคะขอโทษจริงๆเนาะ มาเลยนะคะ1 2 3สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะ
นี่ อยู่กับหน้าร้านนนท์นะคะวันนี้มาเลทมากๆเลย 5 โมงเย็นนะคะวันเสาร์เนาะ ถ้าลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะรบกวนกดถูกใจ หรือกดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะว่าวันนี้เนี่ยพี่แพนจะพามาดูแบรนด์ไททันนะคะลูกค้า <laughs> นี่เลยเป็นเร้าเตอร์นะคะสีสวยงามมากนะคะสีส้มนี่สวยงามมากเลยเดี๋ยวให้พี่แพนลองหมุนให้ลูกค้าดูรอบๆก่อนดีกว่าเนาะ
โชว์ตัวแล้วฮะ
ใช่ค่ะโชว์ตัวน้องก่อนนะคะนี่
อ่า
สวยงามนะคะสีส้มดำเนาะ
ใช่ครับ
<coughs> นี่เลยนะคะ ตัวนี้ ใครเข้ามาแล้วนะคะกดถูกใจให้หน่อยเนาะตอนนี้ลูกค้าเข้ามาดูเยอะมาก ตื่นเต้นนะคะไม่เจอพี่แพนนานนะคะ
เหรอฮะ อืม
<laughs> มานะคะนี่วันนี้เราอยู่กับเร้าเตอร์ไททัน เปิดก่อนนะคะ นี่ สวยไหมคะลูกค้าถ้าสวยเม้นสวยมาได้เลยนะคะ อันนี้เรียกว่าแบรนด์ TRITON เนาะ
อืม
ถ้าลูกค้าอยากเห็นของจริงนะคะว่า แบรนด์ของเขาเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะมาลองดูได้เลยเนาะได้ทั้งสองสาขาเลยนะคะ อ๋อที่นนท์ <laughs> มาดูได้ที่สาขานนทบุรีได้เลยนะคะลูกค้ามีให้ลูกค้าดูได้ตั้งแต่โต๊ะทุกอย่างเลยนะคะที่เป็นแบรนด์ TRITON เนาะน่าดูมากๆนะคะมาชมของจริงได้มาลองจับได้นะคะ อ่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะนี่ มาเลย อย่างที่อยู่ตรงหน้าของเราตรงนี้นะคะก็คือเครื่องเซาะร่องไม้นะคะเป็นเร้าเตอร์2แรงม้านะคะของแบรนด์ TRITON นะคะตัวนี้นี่พี่แพนกำลังลองเล่นอยู่นะ <laughs> อ่ะนี่นะคะกำลังมอเตอร์ของน้องตัวนี้เนาะจะอยู่ที่ 1,400 วัตต์ครับผม
อ่า
ตัวนี้นะคะแล้วก็ความเร็วรอบของน้องนะคะจะอยู่ที่ 8,000 ไปจนถึง 21,000 รอบต่อนาทีเลยครับผม
อืม
นี่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะแกนดอกใหญ่ที่สุดนะคะที่สามารถติดตั้งได้นะคะก็จะเป็นแกน 1/2 นะคะผม
อืมนี่เลยนะครับ
แกน 1/2 นะคะตรงนั้นเนาะ
ตัวเนี้ยไททันเนี่ยนะครับเขาจะแถมตัว
ค่ะ
แกนที่สามารถจับดอก8มิลให้ด้วยนะครับ
โอ้
เนื่องจากตัวเนี้ยเป็นของ UK นะครับหน่วยปกติเขาเนี่ยจะใช้เป็นนิ้ว
ค่ะ อ๋อ
แต่ทีนี้ไททันเขาเลยบอกว่า เผื่อว่าลูกค้าบางคนใช้ตัวแกน8มิล
ค่ะ
เขาก็แถมตัวจับดอกเนี่ยนะครับขนาด8มิลให้มาด้วยนะครับลูกค้า
ครับผม
อันนี้เป็นแบรนด์ UK นะครับ แต่ตัวนี้นะครับตัวเราเตอร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผลิตไต้หวันครับ
ผลิตไต้หวันนะคะ
ใช่ครับ
เป็นแบรนด์ UK นะคะแต่ว่าฐานผลิตน้องที่ไต้หวันนะคะลูกค้าตัวนี้
ใช่ฮะ
เนาะ ตัวนี้
นี่เลยนี่ครับปลั๊กนี่ขนาดปลั๊กยังเป็น UK เลยครับ นี่นะครับเขาแถมหัวแบบนี้ให้มาด้วยนะครับแต่ลูกค้าถ้า ลูกค้าบอกว่าเอ้ยถ้างานบ้านเราก็ใช้ไม่ได้สินะครับไม่เป็นไรนะครับตัวนี้มันเป็นแค่อะแดปเตอร์นะครับลูกค้าสามารถถอดอะแดปเตอร์ตัวนี้ออกได้ขันน็อตนี้ออกนะครับก็จะเป็นปลั๊ก2ขาธรรมดาบ้านเรา
อ่า ค่ะ อืมโห อืม อ๋อแต่เวลาถอดอาจจะต้องหมุนนิดนึงนะคะ
ครับหมุนน็อตออกนะครับแล้วก็แยกตัวนี้ออก
ครับผม
ก็จะออกมาเป็นปลั๊กธรรมดาเลย
ค่ะ ตัวนี้เป็นเราเตอร์หมวดคู่นะคะลูกค้าค่ะเนาะก็คือ เป็นจุดเด่นของเราเตอร์ซีรีส์นี้เลยนะคะ ก็คือสามารถขยับขึ้นลงได้ค่ะ นะคะโดยรูปแบบการเคลื่อนที่เฟืองสายพานนะคะ ใช่ค่ะ ภายใต้มือจับของตัวเครื่อง นี
นี่่นะครับ
ค่ะ
โอเคเนาะตัวนี้สามารถปรับรอบได้ถึง5ระดับนะครับผ่านตัวนี้นะครับผ่านปุ่มตรงนี้นะครับลูกค้าเนาะ เขาจะมีขีดตรงนี้ให้ดูนะครับก็หมุนเลยปื๊ดปื๊ดอย่างนี้
โหหมุนง่ายมากนะคะ
สามารถปรับรอบได้นะครับ นี่นะครับ เป็นมอเตอร์แปลงถ่านนะครับลูกค้านี่นะครับเขามีจุดให้เปลี่ยนนะครับ2ด้านนะครับ นี่เลยนะครับอีกด้าน นี่
ครับผม
นี่นะฮะ <coughs> ก็มีมือจับแบบนี้นะครับตัวนี้สามารถ ใช้ บนโต๊ะก็ได้นะครับหรือเอาไปหงายก็ได้
ครับผม โอ
นะครับ
้
อันนี้ของ TRITON เนี่ยถ้าใครได้ดูรีวิวตัวแรกไปเนี่ยนะครับตอนที่เจ้าหน้าที่เขารีวิวให้ดูนะครับ
ครับผม
เขาจะมีตัวโมดูลเราเตอร์นะครับที่แยกขายอีกต่างหากก็มี
ค่ะ ขออนุญาตนิดนึง
ใช่นะครับ
นี่เลย
นี่นะครับเป็นตัวเซตนี้ อันนี้เขา เอาตัวมากิต้ามาจับให้ดูด้วยนะครับตัวนี้ก็จะใช้กับมากิต้าได้ด้วย
ครับผม ตัวนี้ประกันของน้องนะคะ อยู่ที่ 3 ปี
3 ปีนะครับ
เลยนะคะ ลูกค้านี่
ใช่นะครับ ทีนี้เรามาดูว่านะครับ วิธีปรับเนี่ยนะครับ ของเขามีกี่แบบเนาะ นี่เลยนะครับมาที่ตัวนี้ก่อนตัวแรกนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ จะปรับแบบว่าโดยที่เราไม่ต้อง ไปกดตรงไหนเลยนะครับสามารถปรับตัวนี้ได้นะครับนี่นะฮะมันจะค่อยๆลงนะครับตัวนี้เป็นตัวปรับแบบว่าค่อยๆปรับ
ค่ะ
นี่นะครับมันจะมีเฟืองตรงนี้นะครับเพื่อไป ขยับแกนนะครับให้ค่อยๆ หดลงไป นี่นะครับตัวเนี้ย ถ้าเรา ไม่ได้กดอะไรเลยตรงนี้นะครับพวกปุ่มต่างๆเหล่านี้นะครับเราจะไม่สามารถหมุนได้นะครับลูกค้า
ครับผม
นี่เลยนะครับแต่เราสามารถปรับตรงนี้ได้ แต่ว่าช้านะครับถ้าใครรู้สึกว่าช้าเกินไป เขามีอีกโหมดหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับลูกค้าเนาะกดเข้าไปปุ๊บนะครับนี่นะครับสามารถหมุนขึ้นลงได้เนาะ
อื ม
นี่นะครับ นี่
โอ้โห
อันนี้ก็จะเด้งเลยนะครับ อันนี้เขาจะมีเป็นล็อกของเขาอยู่เนี่ยฮะถ้าเรากดเป็น step เนี่ยนะครับเขาก็จะค่อยๆค่อยๆขึ้นนะครับ
โอ้
นี่ฮะ
<laughs>
แต่ถ้าเรากดค้างไว้เลยเนี่ยเราก็สามารถฟรีได้
ค่ะ อืม
นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นอกจากตัวเนี้ยล็อกแล้วนะครับ ตัวนี้
ครับผม
คือตัว ล็อกระบบทุกอย่างเลยนะครับ ถึงเราจะกดตรงนี้นะครับ ถ้าเราล็อกตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะหมุนขึ้นลงไม่ได้นะครับ อันนี้คือล็อก
ครับผม
ทุกอย่าง ไม่ให้เขาขึ้นลงเลย นี่นะครับ แล้วก็เราก็ปลดตัวนี้ก่อนเนาะแล้วก็มาใช้โหมดพวกนี้นะครับ
อืม
พอเราได้ระดับแล้วเนี่ย นอกจากตัวนี้จะล็อกแล้วนะครับ ล็อกตัวนี้เพิ่มได้อีก เพื่อให้นิ่งขึ้นนะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็ มีตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะนี่นะครับ step ตรงนี้คือ
ค่ะ
เราสามารถ ถ้าเรากดเข้าไปสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะยก เนี่ยครับมันจะฟรีนะครับลูกค้าเนาะ
ค่ะ
นี่เลยนะครับ
อ
เนี่ยฮะถ้าเกิดืใครแบบว่าต้องการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเร็วๆเลยเนี่ยนะครับให้กดตัวนี้ให้สุดนะครับแล้วก็
ม อือฮึ
ขยับได้เลย ตัวนี้อาจจะสะดวกมากๆเวลาเราปรับ set zero นะครับ
ครับ
เซตหน้าไม้นะครับกดเข้าไปให้สุดแล้วก็เซตปึ้งนะครับใส่ดอกเข้าไปเนาะ
โอ้
ลอย
อ่า
เนาะเขาก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับ
แต่ตัวนี้นะครับสังเกตดีๆนะครับลูกค้า ถ้าเกิดว่าเรากดตัวนี้เข้าไปครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเกิด เรา มันอยู่อย่างนี้นะครับแล้วเรามาหมุนตัวเนี้ยเราอยากจะปรับให้มันแบบว่าค่อยๆปรับทีละนิดเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะไม่เป็นผลนะครับลูกค้าเห็นไหมฮะมันไม่ขึ้นไม่ลงเลย
ค่ะ ค่ะ
นี่ นะฮะแต่ถ้าเกิดเรากดล็อกตัวนี้แล้วเนาะตัวนี้ถึงจะใช้ได้นะครับลูกค้า นี่ครับ ก็มีหลายปุ่มหลายฟังก์ชันนะครับ ถ้า ผมคิดว่าถ้าเกิดถนัดเลยน่าจะเป็นตัวนี้มากกว่านะครับนี่นะครับ
อืมมันหมุนได้เลยนะคะ
ใช่นะครับอาจจะต้องค่อยๆประคองเอาเนาะ แต่ถ้าจะ set zero เนี่ยนะครับ กดปุ่มนี้จะไวกว่านะครับฟึดลงไปเลย
อืม
นี่นะครับแล้วก็อย่าลืมล็อกตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ฟึบ นี่นะ สำหรับใครที่จะตั้งหน้าไม้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวค้ำนี่ นะครับ ถ้าเราตั้งความลึกได้แล้วเนี่ยนะครับ เรา set zero เสร็จเนาะ จนปึ้ง
อืม
ทีนี้เราอยากจะตั้งหน้าไม้นะครับแล้วก็สามารถ เขามี ตัวนี้ให้ นี่เดี๋ยวผมล็อกตัวนี้แล้วก็ นี่ครับนะครับ ตัวเนี้ยนะครับนี่เขาก็จะบอกระดับตรงนี้มาเนาะแต่ตรงนี้นะครับ เราสามารถหมุนตัวนี้ นี่นะครับตั้งได้เลยนะครับ ว่าจะให้หมุดตัวเนี้ยนะครับ <laughs> เข้าไปอยู่ที่ตรงไหนนะครับอันนี้เราก็ตั้งไว้ได้นะครับตัวนี้เขาให้มา2เสานะครับแล้วก็รวมตัวนี้เป็น3เนาะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราอยากจะแบบว่า ตั้งเราอาจจะให้มันกินลงไปสัก10 มิลนะครับ นี่นะครับ มันมองได้สองด้านนะครับเราหมุนตัวนี้มาก็ได้นะครับแล้วก็ ปรับ นี่นะครับ ปรับตัวนี้เข้ามาเป็นเกลียวเลยนะครับ
อื ม
ปรับขึ้นมา ให้อยู่ตรงขีด10 มิลอย่างนี้นะฮะ นี่ถ้าเรา set zero เสร็จปุ๊บตัวนี้เขาจะกิน10 มิลเนาะ
อื
แล้วก็หมุนหลักตัวเนี้ยนะครับ
ม
มาหา ตัวค้ำนี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย
อ่าแบบนี้นะคะ
นี่นะครับ นี่ฮะนี่ มันก็จะลงไปแค่10 มิล ง่ายไหมฮะ
ง่ายค่ะ
นี่ เราแค่ปล่อยตัวนี้มาชนปุ๊บเนาะนี่นะครับ แล้วเรา ล็อกตัวนี้ไว้เลยครับนะครับแล้วเรากดลงไปเนี่ยมันจะชนตัวนี้โดยอัตโนมัติ
อืม
ปึ๊บ นี่เราดึงขึ้นมาก่อนปึ๊บ สมมติตัวนี้เนาะตัวนี้มันตั้งไว้20นะครับ นี่ผมสมมติว่าตั้งไว้20เนาะ จะหมุนตึ๊บ นี่แล้วก็อย่าลืมนะครับลูกค้านี่นะครับตึ๊บเนี่ย
อื ม
ก็จะชนปึ้งทันทีเลย นี่ฮะ
อืม
นะฮะ
อย่างนี้นะคะ
ใช่นะครับ ผมก็ว่ามันก็ใช้ค่อนข้างง่ายเนาะแต่มันอาจจะ ปรับเยอะนิดนึงนะครับเพื่อความแม่นยำเนาะ นี่ เขาก็มีกาดดูดฝุ่นมาด้วยนะครับ นี่ ต่อเข้าตรงนี้เลยนะครับท่อดูดฝุ่น
อืมเป็นขนาดปกติเลยนะคะ
ใช่ครับนะ นี่ ก็จะประมาณนี้ตัว TRITON นะครับตัวนี้เป็น อันนี้เป็น soft start ด้วยนะครับ
นะคะ ค่ะ
เป็นมอเตอร์แบบ soft start นะครับแล้วก็ TRITON เนี่ยนะครับเขายังมีตัวนี้
ชีวิต
นี่
ว้าว
ตัวนี้สามารถ เข้ารางได้ด้วยนะครับ นี่
โอ้ คุณขวัญใช่ไหมคะส่งดาวมาให้10ดวงค่ะขอบคุ้ณค่ะ
โอ ขอบคุณมากเลยนะครับ
โอ
นี่ครับนะครับ
้
อันนี้เป็นรางตลาดนะครับ <laughs> ตัดเอามาเทียบให้ดูเฉยๆนะครับ ตัวเนี้ยนะครับถ้าเกิดเราอยากแบบว่า เอาไปใช้เราเตอร์เนี่ยวิ่งตัดบ้างนะครับวิ่งเซาะร่องบ้างเนี่ยนะครับ TRITON เขาก็ทำมาให้นะครับตัวนี้
ครับผม
นี่นะครับถาดตัวนี้นะครับ นี่ สามารถยึดกับเราเตอร์ TRITON โดยใช้ตัวนี้นะครับนี่ ปึ๊บถ้าเราปลดล็อกออกมาเนาะ นี่นะครับ เราจะสามารถเอาน็อตตัวนี้นะครับเดือยเนี่ยนะครับไปเกี่ยวเข้าตรงนี้ แล้วก็มายึดติดกับตัวนี้ได้เนาะ
อืม ครับผม
นี่นะครับสามารถทำอย่างนี้แล้วก็ถอดมาครับลูกค้า นี่ แยกเลยปึ๊บ นี่นะครับ เอามาหงายตรงนี้นะครับ นี่แต่เราต้อง กดตรงนี้ให้ถึงนะครับลูกค้าแล้วกดนะครับดันขึ้นมา นี่ ฟึบเข้าไปนะครับ สองข้างเลยแป๊บหนึ่งนะครับ
ให้ถึง ครับ
ตัวนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานนะครับเราก็สามารถ เก็บเขานะครับโดยหมุนเข้าไปนะครับเก็บให้สุดนะครับแล้วก็นี่ปึ๊บนะครับ
อืม
ล็อกนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับนี้ตึงไป ปึ๊บโอเคนะครับเข้าล็อกแล้วยึดเลย
อ่า
ตัวนี้ยึดนะครับ เข้าหมุนเข้า สุดแล้วนะครับล็อกให้แน่นเลยนะครับลูกค้า ลืมอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับของ TRITON เนี่ยนะครับ ตัวเราเตอร์ของเขาเนี่ยมีความพิเศษตรงที่นะครับตัวเนี้ยถ้าเรา กดลงสุดนะครับลูกค้า แบบนี้ครับค้ำ โอเค นี่นะครับ ถ้าเรากดมาสุด เขาเรียกว่าอะไร ย่อลงจนสุดเนี่ยนะครับ
อ่า
ตัวหัวเปลี่ยนดอกเนี่ยนะครับนี่ Triton เขาจะมีระบบล็อก
อืม
ล็อกแกนตัวเราเตอร์ให้
อ่า
ตัวนี้คือ เมื่อเราหมุนลงสุดเราสามารถเปลี่ยนดอกเราเตอร์ด้วยมือเดียวได้เลย
ครับ
นี่นะครับพอหมุนลงเสร็จปุ๊บเมื่อกี้นะครับเขาล็อกเลยครับลูกค้านี่นะครับ
อืม
โดยที่เราแบบว่าปกติแล้วเราใช้เราเตอร์ trimmer อย่างเงี้ยนะครับเราต้องใช้ประแจ2ตัวเนาะ
ครับ
ทีนี้ตัวเนี้ยใช้แค่ตัวเดียวเลยนะครับแค่กดลงไปให้สุดนะครับตัวนี้ก็ล็อกให้อัตโนมัติเลย
ครับผม
แล้วก็สามารถเอาประแจมาขันได้เลยนะครับ
อื ม
สามารถเปลี่ยนดอกได้ด้วยมือเดียวนั่นเองนะครับ
ครับผม
ไปนะครับเราไปใส่ ถาดกันต่อนะครับนี่นะครับ
ค่ะ
มีแวบๆ <laughs> นี่ ทีนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับเราเอาตัวนี้มาใส่เลย
โอ
ฟืบ้ นี่เลยนะครับแล้วก็ ยึดตัวนี้นะครับ กึ๊บเข้าไปเลยนะครับ เราจะยืดจะหดเนี่ยนะครับก็คลายตัวนี้นะครับแล้วก็ยืดหดได้นะครับลูกค้า นี่นะครับยืดออกมาก็ได้เนาะ ครับ ตามนี้เลยนะครับปรับแต่ถ้าใครแบบว่าอุ๊ย แล้วมันจะไปใส่กับราง Makita ได้ไหมนะครับใส่กับราง Festool ได้ไหมนะครับแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นเนี่ยนะครับ นี่เลยนะครับ ถ้า ตรงนี้นะครับแกนตรงนี้นะครับลูกค้าเนาะไม่ได้ใหญ่ไปกว่าช่องนี้นะครับ
ค่ะ
สามารถปรับตรงนี้ได้ครับลูกค้านี่นะครับ
อื ม
หมุนตรงนี้เลยหกเหลี่ยมนะครับหมุนปรับตรงนี้นะครับเขาจะบีบเข้าได้นะครับ นี่นะครับถ้าลองตรงนี้เล็กไปกว่านี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้
ครับผม
คือข้ามยี่ห้อได้นะครับ
ครับผม
แต่ตัวเนี้ยนะครับถ้าตามข้อมูลหน้าเว็บนะครับตอนเนี้ยนะครับตัวเนี้ยสามารถใส่ได้กับตัว Makita นะครับ Festool และก็ Triton นะครับ
อ่า
แต่แบรนด์อื่นยังไม่แน่ใจ
ครับผม
นะครับ ตัวเราเตอร์นะครับลูกค้า นี่เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากจะใช้ตัวโมดูลเราเตอร์ของ Triton เนี่ยนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าใช้ของใช้ตัวเราเตอร์ของเขาด้วยเนี่ยนะครับจะคุ้มกว่า เพราะว่า
อืม
ฟังก์ชันบนโต๊ะเนี่ยนะครับเขาจะใช้ได้เต็มที่เลย
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังเรามาเจาะตัวนี้บ้างดีกว่า
ได้ค่ะ
นะครับมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปใช้ Makita แล้วนะครับหรือว่าใช้แบรนด์อื่นเนี่ยนอกจาก Triton เนี่ยนะครับ มันจะขาดฟังก์ชันไปประมาณ3ฟังก์ชันนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าใช้ของ Triton มันจะ ควบคู่กันไปเลย
อ่า
นะครับ นี่เลยนะฮะ โอเคครับน้องหนิง
เป็นโต๊ะอย่างเงี้ย
นี่นะครับ สามารถปรับตรงนี้ได้ด้วยนะครับ adjust นี่ความละเอียดสูงนะครับตรงนี้
ครับผม
นี่นะครับตัวนี้เป็นตัวหมุน ตามนี้เลยนะครับกดล็อกนะครับแล้วก็ล็อก
อืม
นี่นะครับกดตรงนี้นะครับเราสามารถปรับยืดหดตรงนี้ได้ด้วย ถ้าต้องการความละเอียดสูงนะครับ นี่ ตามนี้เลย
ครับผม
ครับผมนะครับ เผื่อไว้เป็นทางเลือกนะครับลูกค้าเนาะเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับแบรนด์ยุ่โรปนะครับลูกค้าตัวเนี้ย
ใช
เป็นประมาณ10 นิ้ว
นี่เลยนะครับ มีลูกค้าถามอะไรมาไหมครับน้องหนิง
ยังไม่มีค่ะพี่แพนเดี๋ยวหนูดูบ้านแดงแป๊บหนึ่งนะ
โอเคครับ
อ๋อ ขอโทษนะคะบ้านแดงมีลูกค้าถามว่าเท่าไหร่ครับตัวนี้นะคะเป็นตัวเราเตอร์ใช่ไหมคะลูกค้าถ้าเราเตอร์จะอยู่ที่ 9980 นะคะ10 แบงค์เทามีทอนนะคะลูกค้า
ใช่ครับนะครับ
10แบงค์เทามีทอนนะคะ คุณวงในใช่ไหมคะ
อ๋อครับผม
ในบ้านแดงนะคะผม
แล้วถ้าเป็นตัวนี้ล่ะครับน้องหนิงตัวจับเนาะอันนี้จะไม่ได้มาคู่กันนะครับลูกค้า เขาจะแยกนะครับ
ถ้าเป็นตัวจับนะคะน้องราคา
ตัวนี้นะครับ
อยู่ที่2แบงค์เทามีทอนค่ะลูกค้า1480นะคะ
ครับตัวนี้นะครับ
ค่ะผม
ไม่ได้มาพร้อมรางนะครับลูกค้า
ใช่ค่ะ
มา ตัวนี้แล้วก็ตัวสแตนนะครับ
ครับผม
นี่เลย
ถ้าลูกค้าสนใจนะคะก็ นี่เลยค่ะสามารถเข้าไปดูหน้าเว็บก็ได้นะคะ
ใช่ครับนะครับนี่นะครับอันนี้เนาะถ้าเกิดเรามาทาบรางนะครับตัวนี้คือตัวล็อกเวลาเราปรับเสร็จนะครับเรายืดหดเสร็จเนาะแล้วก็ล็อกตัวนี้นะครับลูกค้าเนาะแต่ถ้าใครจะปรับ ตัว ตรงรางสไลด์เนี่ยนะครับให้กระชับแล้วก็ชิดที่สุดเนี่ยนะครับก็ให้ปรับผ่านตรงนี้นะครับลูกค้า นะครับ นี่ นี่เลยนะครับ
นี่ให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะคะ สวยงามมากนะคะส้มดำนี่
ใช่ครับนะครับ
แบรนด์น้องใหม่นะคะลูกค้า ราคาดีด้วยเนาะตัวนี้จะอยู่ที่10แบงค์เทามีทอนนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลังเรามาพูดถึงตัวโมดูลเนาะ
ใช่ครับนะครับ
ให้ลูกค้าดูไปก่อนนะคะ นี่รอซื้อรอซื้อ สวยงามมากนะคะลูกค้า
ครับผมนะครับเดี๋ยวไว้วันจันทร์นะครับเดี๋ยวพามาดูตัวนี้นะครับตัวเซตโต๊ะเลื่อยนะครับนี่
ว้าวนี่เลยนะคะลูกค้า
นี่นะครับเหมาะมากๆนะครับสำหรับ สาย DIY แล้วก็
ค่ะ พื้น
ใช้งาน ออกไปนอกพื้นที่นะครับ
หรือว่าใช่ค่ะหรือว่าจะอยู่ในพื้นที่ที่มี พื้นที่จำกัดนะคะลูกค้า
ใช่ครับนี่
เดี๋ยวไว้เรามาดูกัน
ว่าเขามีฟังก์ชันอะไรบ้างเนาะ
อันนี้ให้ดูรอบๆไปก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย เนาะ ทางบ้านแดงไม่มีคำถามแล้วนะครับ ทางบ้านทีทีก็ไม่มีคำถามนะคะผม
โอเคครับนะครับฝากไว้ด้วยนะครับแบรนด์น้องใหม่นะครับ <laughs> ก็เป็น Triton Thailand นะครับ นี่เขามาจัดบูธไว้ให้สวยมากๆนะครับ
สวยมากค่ะ
แวะเข้ามาดูได้นะครับที่หน้าร้านนนทบุรีนะครับลูกค้า
ค่ะ นนทบุรี ครับผมมาดูมาชมได้นะคะมาลองจับก่อนก็ได้นะคะลูกค้า
ครับ
ได้เลยนะคะทางหน้าร้านนนทบุรียินดีให้ลูกค้ามาเดินดูได้เลย
ใช่ครับนะครับมาจับยกดูนะครับตัวนี้น้ำหนักเขาจะอยู่ที่
ค่ะ
4.8 เนาะเกือบ
ค่ะเกือบ 5 โล
5 กิโลนะครับลูกค้าเฉพาะตัวเราเตอร์นะครับ
ครับผมก็ไม่หนักเกินไปเนาะ
ใช่ครับนะครับ
เหมือนยกเบส
<laughs> ครับน้ำหนักพอๆกับเราเตอร์แบรนด์อื่นๆแหละครับนะครับ
ครับ อย่าลืมนะคะตัวเราเตอร์ตัวนี้เนาะราคาจะอยู่ที่10แบงค์เทามีทอนนะคะ
ครับผม
นี่เลยถ้าลูกค้าสนใจก็ดูได้เลยค่ะตัวนี้หรือว่ารีบกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ
ใช่ครับนะครับเข้าไป search หน้าเว็บได้เลยนะครับพิมพ์เข้าไปเลัยนะครับ
คร บ
TRITON
ค่ะก็จะมีของ ที่เป็นแบรนด์ของไทตันทั้งหมด
ไททันนะครับไททันก็ได้นะครับลูกค้าเนาะ
ไทตันนะคะลูกค้า นะคะก็เข้าไปชมได้เลยนะคะชมแล้วอยากจับของจริงอยากเห็นของจริงนะคะลูกค้า
ครับ
ก็มาที่ได้เลยนะคะที่หน้าร้านนนทบุรีนะ
ใช่แล้วครับ
เรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับลูกค้าสาย DIY ก็ได้นะ
ครับผมนะครับถ้าตัวนี้แล้วก็ตัว เพจตัวนี้นะครับถ้าลูกค้ายังสงสัยตรงไหนอยู่นะครับหรือผมแจ้งรายละเอียดตรงไหน ขาดตกไปนะครับก็แจ้งไว้ได้เลยนะครับลูกค้าเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาย้อนกันอีกทีหนึ่งได้นะครับ เพราะว่าวันจันทร์อังคารเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าก็ยังอยู่ที่แบรนด์นี้อยู่ นะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาให้ทำงานได้แบบว่า ครบทั้งหมดของงานไม้เลยบนโต๊ะตัวเดียว
ครับผม นี่เลยนะคะ
ครับนะครับฝากไปด้วยนะครับลูกค้า
ค่ะยังไงถ้าลูกค้าสนใจก็
ครับผม
ดูหน้าเว็บนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์เนาะ <laughs> ถ้าเป็น
ทางหน้าเว็บนะครับหรือว่าทางไลน์นะครับทางไลน์ก็
บ้านเขียวบ้านเขียว
ใช่ครับนะครับบ้านเขียวก็จะเป็น ID ก็จะเป็น
@
@itoolmart นะครับลูกค้า
itoolmart นะคะ ตรงตัวเลยนะคะ ลูกค้าเนาะเป็นพิมพ์เล็กนะคะ
ใช่ครับนะครับ
ลูกค้าก็สามารถแอดแล้วก็เข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะผม
ครับ
หรือว่า <coughs> มาสั่งซื้อหน้าร้านก็ได้นะคะ
ครับผมโอเคนะครับหน้าร้านก็สั่งซื้อได้ทั้งสองสาขานะครับแต่ถ้า
ใช่
อยากลองของจริงนะครับก็มาที่นนทบุรีได้นะครับ
ครับผม
นี่นะครับ
ค่ะฝากไว้ด้วยค่ะ
ฝากไปด้วยครับนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนแล้วครับ
ค่ะ
ก็ปิดจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ
<laughs> ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ